อย่างวันนี้นะครับทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็เป็นห่วงเรื่องนี้นะครับโดยหลังจากมีการปรับการทำงานในรูปแบบใหม่เป็นแบบ New Normal แล้วนะครับก็ได้มีการไปหารือกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเกี่ยวกับการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมหลักก็คืออุตสาหกรรมภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่จะเป็นการทำงานร่วมกันนะครับทั้งรัฐเอกชนรวมไปถึงพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนเลยครับโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับได้ร่วมหารือกับนายสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับโดยบอกว่ารัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศด้วยการแก้ปัญหาระยะยาวลดผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และก็ย้ำนะครับว่าการทำงานแนวใหม่หรือว่า New Normal ด้วยความร่วมมือของภาครัฐเอกชนและประชาชนจะทำให้ลดปัญหาอุปสรรคและเน้นให้เกิดความโปร่งใสในการทำงานให้เป็นมิติใหม่ของการทำงานเพื่อประเทศไทยอย่างแท้จริง ซึ่งที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการดำเนินมาตรการต่างๆให้ครอบคลุมนะครับทั้งเรื่องของการเยียวยาและการฟื้นฟูอย่างเช่นการขยายการปรับลดค่าไฟจากร้อยละสามเป็นร้อยละห้าการลดเงินสมทบประกันสังคมของนายจ้างจากร้อยละสี่ให้ให้เหลือเพียงร้อยละหนึ่งรวมทั้งการสนับสนุนผู้ประกอบการให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนจากธนาคารและสถาบันการเงินของรัฐและให้ธนาคารแห่งประเทศไทยจัดทำเป็นโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อดูแลผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ได้รับผลกระทบด้วย ขณะที่ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับก็บอกว่านายกรัฐมนตรีได้สร้างโอกาสให้สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและก็หน่วยงานภาครัฐได้ร่วมพูดคุยหารือถึงข้อเสนอแนะจากภาคเอกชนอย่างตรงไปตรงมารวมทั้งการที่รัฐบาลนะครับได้มีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบทุกกลุ่มต่อเนื่องจนถึงการฟื้นฟูเศรษฐกิจจะทำให้ไทยนั้นสามารถเปลี่ยนวิกฤตโควิด สิบเก้า ให้กลายเป็นโอกาสได้หลังจากสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จนได้รับการยอมรับจากนานาชาตินะครับและก็มั่นใจว่าประเทศไทยจะกลายเป็นเป้าหมายปลายทางที่สำคัญและที่น่าสนใจของนักลงทุนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวในอนาคตด้วยครับ